ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรรณรัตน์บุญมีนะคะ เอ่อ เป็นข้าราชการครูโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมนะคะ เอ่อ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งการรับข้าราชการครูเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ โรงเรียนไซโยกน้อยวิทยา ดำรงตำแหน่งอยู่ เอ่อ ครั้งแรกก็คืออาจารย์หนึ่งระดับสามนะคะ เอ่อ รับ เอ่อ ราชการอยู่ที่โรงเรียนไซโยกน้อยเนี่ยเป็นระยะเวลา สี่ ปีนะคะ เสร็จแล้วเมื่อครบ สี่ ปีได้เขียนสับเปลี่ยนตำแหน่งกับอาจารย์สมเจตบุญมีนะคะ เนื่องจากว่าต้องการกลับมาดูแลบุตร ซึ่งขณะนั้นกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนวีรศิลป์นะคะ เอ่อ เนื่องจากเด็กทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาอยู่ ก็เลยยื่นความจำนงในการสับเปลี่ยนกับสามีตัวเองนั่นแหละค่ะ สาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำไมถึงอยากจะมาอยู่โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เพราะว่าในขณะนั้นน่ะอาจารย์สมเจตบรรจุดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนหนองขาวเนี่ยได้พักอยู่ในบ้านพักของโรงเรียนหนองขาวแห่งนี้ ดิฉันเองเดินทางไปกลับก็จะได้พบว่าความเป็นอยู่ของคณะครูโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม ระหว่างครูน้อยและผู้บริหารในสมัยนั้น มีความเป็นอยู่แบบครอบครัวครอบครัวที่อบอุ่นมากนะคะ คือกลับมาเนี่ยจะเจอคณะครูเนี่ยเล่นกีฬาเปตอง สมัยนั้นจะเปจะฮิตเปตองมาก เล่นเปตองทุกวันเราก็บอกว่าเออครอบครัวเขามีความสุขดี เราอยากจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วมีมีมาวันหนึ่งก็มีโอกาสได้เขียนสับเปลี่ยนแล้วก็ได้ลงมาอยู่ตรงนี้ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน รวมเวลาในการดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหนองขาวเนี่ยเกือบ ยี่สิบหก ปีนะคะ เกือบเต็มนะคะ ถ้าจะเต็มก็คือในวันที่ สิบเก้า ตุลานี้นะคะ ความประทับใจเมื่อตัวเองได้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมนะคะ ก็เป็นไปตามดั่งที่เราต้องการ ก็คือมีครอบครัว ครอบครัวที่ไม่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีความอบอุ่นที่สุด นักเรียนในสมัยนั้นก็มีความตั้งใจในการเรียน แล้วก็เราก็สามารถส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในชีวิตรุ่นต่อรุ่นนะคะ แล้วก็ เอ่อเราก็มีความประทับใจว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตให้เด็กกลุ่มน้อยๆนะคะถึงแม้จะไม่ใหญ่มากไม่ได้เลิศความรู้เก่งกาจเหมือนกับเด็กในเมืองแต่เขาก็สามารถประกอบอาชีพที่สุจริตเลี้ยงครอบครัวของตัวเองได้นะคะก็เลยสามารถดำรงตำแหน่งอยู่ได้ยาวนานจนถึงปัจจุบันไม่เคยได้เขียนย้ายนะคะหลังจากมาอยู่หนองขาวก็ไม่ได้เขียนย้ายและก็มีการสับเปลี่ยนผู้บริหารไปเรื่อยๆซึ่ง จนกระทั่งมาในยุคปัจจุบันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้อยู่กับผู้บริหารท่านปัจจุบันก็คือผอ.เจษฎานะคะซึ่งผอ.เจษฎาศรีนวลเนี่ย เป็นผอ.ที่มาสร้างไฟให้เราอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนสร้างความรู้ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะก็เกิดความประทับใจนะคะแล้วก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขในครอบครัวเล็กๆของเรานะคะจากที่เราอยู่กันแค่สิบกว่าคน เกือบเอ่อประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คนจนกระทั่งปัจจุบันครอบครัวเราก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากจำนวนนักเรียนของเรามากขึ้นนะคะขณะนี้ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ในในครอบครัวขนาดปานกลางเราก็ยังมีความอบอุ่นเรามีความรักเรามีความสามัคคีเรามีน้องใหม่ๆที่เข้ามานะคะจากรุ่นต่อรุ่นนะคะก็เป็นแนวโน้มที่ดีว่าโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมเนี่ยกำลังก้าวหน้าเข้าสู่สิ่งใหม่ๆที่ทันสมัยมากขึ้นมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แต่ก็เป็นณเวลาที่เราเสียดายว่ามันถึงวันที่เราจะต้องเดินออกจากโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะคะสุดท้ายนะคะเมื่อพี่ก้าวออกไปจากโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมแห่งนี้แล้วก็ขอฝาก ให้น้องๆในรุ่นต่อๆไปนะคะที่มีความรู้ความก้าวหน้าที่ทันสมัยช่วยดูแลโรงเรียนของเราให้เดินต่อไปอย่าได้หยุดยั้งขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาลัยพร สะทองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขาวโกวิทยาคม สำหรับวันนี้ดิฉันขอฝากบทกลอนแทนความรู้สึก ให้สำหรับคุณครูที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะ มาวันนี้ หกสิบ ปีที่พร่ำสอน ขออำนวยอวยพรให้สุขศรี ครูผู้นั้นมีนามว่าพรรณรัตน์บุญมี สุขเปรมปีเกษมสันต์นิรันดร์กาล สุดท้ายนี้นะคะ หนูขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุณครูพรรณรัตน์นับถือ จงดลบันดาลให้คุณครูมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ
I love you.
รักนะคะ
我爱你。
โชคดีค่ะ
รักครูป้อม
โชคดีค่ะ
รักนะครับ
จะคิดถึงตลอดไปนะคะ
โชคดีนะครับครู
รักนะครับ
รักครูค่ะ ขอเกรดสี่ รักนะครับ
รักครูป้อมครับ
รักนะครับ
โชคดีครับ รักครูป้อมนะครับ
เกษียณอย่างเกษม
รัก
นะ ครับ
รักนะคะ
ลาก่อนครับ
โชค ดี ครับ
รักนะครับ
กลับมาหากันบ้างนะคะ